เสมือนไม่ ครับเราเปรียบเสมือนแสงเทียนที่จะมอบ ส่องทางให้คุณครูนะครับ บทเพลงของเราจะเป็นเพลงเมดเล่นะครับในช่วงแรกเราจะนำบทเพลง ของไทยเดิมนะครับเพลงลาวเสียงเทียนมาประกอบครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
อา องค์พระพุทธา ตัวข้า สีฟ้าขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้กกส เหล่านี้ มีจิตเข้มฝัง ไม่ลืมไทยหรืออี ฟัง เดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่
ขอขอไฟด้วยครับ ก็เป็นธรรมชาติของชีวิตนะครับ เกิดมาก็เป็นปัญหาชีวิตบ้างเราต้องแก้ไขกันไปใช่ไหมครับ เปิดเปิดไฟข้างหน้าหน่อยครับ เนื้อมองไม่เห็นจำเนื้อไม่ได้ครับ สปอตไลท์ครับ โอเค ปรบมือดังๆให้กับน้องที่ control ไฟฟ้าครับ
เมื่อกี้เรานึกว่าลืมมันไปนะครับเอาใหม่อ่าโอเคครับเอาเชิญครับ
อา องค์พระพุทธา ตัวข้า สีฟ้าขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้กกส เรานี้ แม้แสงเทียนไม่เคยริบหรี่ และฝันด้วยกันวันนี้เพราะมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่ส่องประกายส่องทางให้ครูก้าวหน้า กกสรักกันเถิดนาดังข้านี้ตั้งใจ
ขอขอไฟเวทีด้วยครับไฟเวทีครับ ไฟแวบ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 เลยครับ
ทำงานยุ่งยากลำบากใจแต่ไม่คิดใจย้ายไปจากบขส และพี่นี้ยังเฝ้ารักเฝ้ารอยังคิดอยากจะขอสู้ทำงานต่อไป แต่งานตำแหน่งเล็กๆโดดเดี่ยวคิดไว้เดี๋ยวเดียวเดียวก็มีงานเข้า ขยันทำงานเอาไว้ให้ตรงเป้าชีวิตคงจะก้าวเข้าไปสู่จุดหมายเป็น
กองเล็กๆไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในมองไม่เห็นทางห่วงนะพี่นี้ห่วงเจ้ากลัวว่าต้องเศร้าโดนเขาล้าง
พี่อัญชลีหนึ่งร้อยบาทครับผมชอบใจมากเพลงนี้
ขอบคุณพี่ชายที่ห่วงหายังคิดถึงควันตาไม่คิดจะจากนี้ อยู่ด้วยกันมาต้องสร้างความดีเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีที่มีมานาน แม้ว่าเราไม่ยิ่งใหญ่แต่อยู่กันเข้าใจหวังว่าอีกไม่นานมันอาจเปลี่ยนไปได้ในสักวันอดทนอดกันสู้กันดีกว่า
จริงพวกเราก็ตั้งใจวาดความในใจเอาไว้แล้วเชียว
เรื่องง่ายๆที่ใครๆก็รู้แต่แค่ทำไม่รู้เขาว่าหนูไม่เกี่ยว
ความขยันความตั้งใจมา
พบ
ความใส่ใจ
มาพบกับความรัก
การงาน
สามัคคีมีวินัยกันเข้ารีบพลังเล่นเรามาร่วมด้วยช่วย
กัน เก่งไม่เบาสาวก็เอาการงาน
หนุ่มเก่งไม่เบาสาวก็เอาการงาน
ผลผลิตที่บ้าน
นะถ้ารวมแรง
ความขยันความตั้งใจมาพบความใส่ใจมาพบ กันเข้า เรามาร่วมด้วยช่วยกัน ไม่เบาสาวก็เอาการงาน
เก่งไม่เบาสาว
รวมแรงรวมด้วยช่วยกันวางไว้ไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนจากกองเป็นปึงให้เร็วเข้าเพื่อพี่น้องเราเขาได้นับคืนความ พวกเราต้องช่วยกัน รวมใจเอาไว้ด้วยกันมาสร้างกันมา พวกเรารักกัน พวกเราต้องช่วยกัน รวมใจเอาไว้ด้วยกันมาสร้างกัน ฝันอันสูงสุด
คุณจำเรืองครับเห็นไหมครับท่านผู้เชี่ยวชาญเอกศักดิ์ครับ
หาฤกษ์ยามทำพิธีกัน
ก็ขอไฟทั้งหมดเลยครับเปิดสว่างครับหอประชุมนะครับ
เสริงบั้งไฟ
ขอแสงด้วยนะครับ
ก็ นอกจากผู้เชี่ยวชาญเอกศักดิ์แล้วยังตามด้วยท่านผอวงจันทร์ครับ
มีไฮไลท์อยู่ที่ท่านวงจันทร์และท่านเอกศักดิ์และขอเสียงตบมือด้วยครับ พระเอกนะครับอุดหนุนด้วยนะครับเทปม้วนนี้
ขอเปิดไฟให้สว่างเต็มที่เลยนะครับหน้าหอประชุมแห่งนี้นะครับ
เอ่อคนคุมไฟครับช่วยช่วยแวบๆด้วยครับ
พ่อเมืองกับแม่เมืองนะครับนั่งอยู่ขวาและซ้าย
เปิดไฟสว่างเต็มที่นะครับ
ถึงว่าทำไมฝนตกหนักฮะ เซิ้งบั้งไฟนี่เอง
ยามอีสานฝนแรงนะ ถ้าเราก็ขอฝนด้วยดีนะเซิร์ฟบ้องไฟไหว้พระขอฝนขอเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย นะครับ
ครับ ท่านดูครับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเกือบหกแสนคนครับท่านดูครับเขาทำได้ทุกบทบาทครับ ผมละหนักใจแทนกรรมการจริงๆเลย
กรรมการไม่หนักใจเท่าไหร่หรอก หนักใจประธานสีดิท่านรองสิริพรนะครับหัวหน้าสีฟ้าน่ะ คุณอัชราครับผมว่าให้ใครไปกดสตังค์มาอีกดีกว่านะครับเท่าที่มีอยู่น่าจะไม่พอ เอ้าสีเขียวมายุ่งอะไรเขาสีเขียวเข้ามาเนี่ย สีเขียวเข้ามาเนี่ยมายุ่งอะไรเขาเนี่ย ต้อนไว้ต้อนไว้เรือไฟบ้านเรา
ฮัลโหล คือท่านผู้เชี่ยวชาญเอกศักดิ์และท่านวงจันทร์นะครับท่านก็บอกเนี่ยให้มานั่งทำไมเนี่ยไม่มีบทให้พูดเลยครับ นั่งเฉยๆครับนั่งเฉยๆก็ได้ตังค์แล้วครับขอเสียงตบมือด้วยครับโอ้โห นี่เป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ
ท่านรองเลขาธิการกสท่านสิริพรนี่เป็นประธานสีฟ้านะครับเป็นประธานที่ปรึกษาสีฟ้า
เมื่อวานนี้ท่านมอบเงินให้มา สามพัน บาทครับ
ปรบมือดังๆให้กับ ประธานที่ปรึกษาสีฟ้าครับผม
ท่านรองธีรวัฒน์ครับครั้งหน้าสีชมพูนะครับท่านคิวต่อไปสีชมพูครับ ผมว่าพี่มนเทียนครับไม่ต้องให้ท่านผู้เชี่ยวชาญเอกศักดิ์กับผอ.บุญจันทร์พูดหรอกครับแค่รอยยิ้มของท่านผอ.บุญจันทร์ก็พอแล้ว
มีการจุดบั้งไฟ
กอดประคองประคองก่อนเดินโชว์ก่อนครับ
ขอให้พญาแถนบันดาลให้ฝนตก หากมีการเล่นว่าวก็ขอให้ฝนหยุดตก
ทำไปได้
ซึ่งก็คือฤดูหนาวนั่นเอง
โอ้โห ครับ ขอบคุณครับโอ้ใจ
หลังจากทำพิธีขอฝนแล้ว
ฮะ
ฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาล ท้าวผาแดงก็ได้ไปสู่ขอนางไอ และก็แต่งงานกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานการแสดงของทีมงานสีฟ้าบันเทิงศิลป์
แล้ว
พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ
น้องน้องมาดูดิ ทำไมนกเขาตัวนั้นไม่ยอมขัน
ครับผมว่าพญาแถนเนี่ย ผมว่าพญาแถนให้แน่ครับฝนปีนี้ให้หนักด้วยนะครับ ไปแล้วครับกับเซิร์ฟบั้งไฟของสีฟ้านะครับส่งมือนะกับสีฟ้านะครับผม ครับขอบคุณมากครับ เออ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  คือจริงๆเนี่ยเราตั้งกติกาว่า แต่ละสี